ในการหลับไปนั้นได้นิมิตฝันไปว่า นะนิมิตเห็น นะองค์รอ10มาเยี่ยมถึงบ้าน องค์รอ10นั้นมาเยี่ยมถึงบ้านเป็นบ้านหลังเดิมหลังเก่าที่ โยมพ่อโยมแม่เคยอยู่อาศัยเคยเลี้ยงดูอาตมามา อาตมาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงตี 2ก็เลยมานั่งนึกโอ้ รอ10เสด็จมาเยี่ยมเยียน แต่ไม่ยอมขึ้นนอนบนบ้านจะขอนอน ข้างล่างที่ใต้ถุนยุ้ง
ออกล่าง
คุณโยมจะว่าไง
ออกล่างเหรอ
เนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ว่าจะไม่ขึ้นไปนะ
ขึ้นฝันแล้ว
ผมว่าจะไม่ขึ้นไป เพราะหลวงตาติดธุระอยู่
ไม่เป็นไรขึ้นมาหมดนั่นแหละ และเครื่องไทยทาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ตัวข้าพเจ้า แก่บุคคลในครอบครัวของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ ด้วยกัน ทุกคน ทุกท่าน เทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อายกขึ้น ในการหลับไปนั้นได้นิมิตฝันไปว่า นะนิมิตเห็น นะองค์รอ10มาเยี่ยมถึงบ้าน องค์รอ10นั้นมาเยี่ยมถึงบ้านเป็นบ้านหลังเดิมหลังเก่าที่ โยมพ่อโยมแม่เคยอยู่อาศัยเคยเลี้ยงดูอาตมามา ขณะนี้ปิดตาย ไม่มีคนอยู่อาศัย นะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละคุณโยมอยู่กลางหมู่บ้าน นะ ขณะนี้ปิดล็อกกุญแจ ไม่มีคนอยู่ดอก ญาติพี่น้องมีทั้งหมด8 คนด้วยกันแต่ไม่มีใครได้อยู่บ้านหลังนั้น เพราะต่างคนต่างก็ ออกแสวงหาประกอบสัมมาชีพ มีธุรกิจ ส่วนตัวของตนเองทุกคนทั้งหมด8 คนด้วยกัน นะบ้านเลขที่หลังนั้น อาตมาก็สะดุ้งตื่นช่วงตี 2ว่านิมิตฝันนี่เมื่อก่อนที่ งวดก่อนนู้นที่ รอ9ท่านมา เยี่ยมถึงหน้ากุฏิ ตอนนั้นก็ญาติโยมก็โชคดีหลายท่านไป นะ เดี๋ยวนี้ก็เลยนิมิตฝันเพราะว่าเมื่อวานทำงานหนัก ติดฝ้าเพดานคนเดียวในห้องกุฏิ เพราะฝ้าเพดานนั้นให้ช่างมาทำให้นั้นฟ้าร้องครั้งเดียวถล่มลงมาใส่ทับอาตมา วันที่ฟ้าร้องดังๆ
บ้านเลขที่เท่าไหร่อันนี้
นะบ้านเลขที่วัด140บ้านเลขที่เก่าที่ รอ10ไปนอนนั้นที่ฝันเห็นนั้นบ้านเลขที่ 11/2
11/2
บ้านเลขที่ 11/2
ตรงแล้ว
นะ
ได้แล้ว
อาตมาก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาช่วงตี 2ก็เลยมานั่งนึกโอ้ รอ10เสด็จมาเยี่ยมเยียน แต่ไม่ยอมขึ้นนอนบนบ้านจะขอนอน ข้างล่างที่ใต้ถุนยุ้ง
ออกล่าง
คุณโยมจะว่าไง
ออกล่างเลย
เนาะออกล่างท่านมันออกล่าง
ยายว่า
นะ เพราะฉะนั้น
ให้
อาตมาได้เล่าความฝันนิมิตฝันให้ฟังเนี่ยคุณโยม มีอะไรในใจ
มีครับ แปลไม่ออกตีไม่ออกครับ
ปึ๊กเตี่ย
ครับ
บอกตรงๆเลยนะเนาะเอ็งโง่
ใช่ครับอยากให้บอกออกมาเป็นตัวตัวเลยครับ หรือก็เขียนให้ก็ได้นะครับ
เขาเขียนให้นะ
เขียนให้ดูหน่อยครับ
มีต้องเขียนดอกบอกเลยจะได้ยินหลายๆคน
อาตมาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้อีกนั่นแหละคุณโยมมันผิดพระธรรมวินัย นะผิดพระธรรมวินัย นะอาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษ อาตมาไม่ใช่ผู้อย่างรู้อาตมาก็ถามญาติโยมนั่นแหละ นะญาติโยมว่าเช่นไรก็เช่นนั้นแหละ ว่าไงแอดมิน
บ้านเลขที่เหรอ
บ้านเลขที่อะไรนะ 11/2
1
11/2
11/2ก็11 รอ10ก็10
10 เป็น 0
102
เมื่อสักครู่นี้ไปเจิมรถป้ายทะเบียน ป้ายแดงทะเบียนรถอะไร21
2161
2161
ฮะ
2161
2161
2161เห็นไหมคุณโยม
เข้ากันอีก
ไหม
21
2161
61
มันก็21
บ้านเลขที่
6ตัวนั้นม้วนเข้าหากันเป็นอะไร
9
ม้วนเข้าหากันเป็นอะไร
ผมมันเขาเป็น
11
เด็ก
ถ้ามันไม่มีหางเป็นอะไร
เรื่องม่วน
0อุ้ย
เป็นแปด
8นี่
8เลย ม้วนเข้าหากันได้เลยนะ
ถ้ามันไม่มีหางมันเป็นอะไร
ก็ศูนย์เดี๋ยวเนาะ
ศูนย์ไม่มีหางเป็นศูนย์
ม้วน ก็เป็นศูนย์ติ
01นี่
ก็อาตมาฝันเห็นรอสิมาคุณโยม
ใช่เห็นไหมล่ะ01
0110
01ปัดกลาง
เอาเขียนได้ไหม
มันไม่มีหางเด้
105
สี
หลวงพ่อบอกว่านี่มีหางมันก็เป็นศูนย์
ฮะ
แต่มีหางมันก็เป็นหกเป็นเก้า
ได้ยินไหม
ไม่ชัดเจนต้อง
เสียงนกเสียงกาเขาพูดอ่ะ
ต้องเขียนให้ดู
เขียนให้ดู
นะ
ความฝัน
01
รอสิ
ไอ้หนุ่มไปเอากระดานไว้บอร์ดนั่นมันเนี่ย
10
บ้านเลขที่ หนึ่งวะ11
11/2
11/2
11/2
จ้า
อ่ะโอเคอาตมาจะถามเบาๆนะ
11/2
รหัสประจำกายของร10คือเลขอะไร
ทับไหม
รู้ไหม
902บ่
เยี่ยม
เขาอ่านนี่เลยไม่ได้กินดอก
นี่เดียว
เอ้า
เอาสีเนี่ย
ลบไม่ได้
ไม่มีครับปู่
นั่นเด่นเสียบอยู่ในกระปุกเลย
ไม่มี
ใช่
อะไรนะอะไรนะ
สีแดงเนี่ย
แดงทำไม
แดง สีแดงนะปู่รางวัลที่หนึ่งน่ะ
ตัวแดง
เขียนแล้วมันลบไม่ได้เนี่ย
มัน ลบไม่ได้แล้วนี่ มันแม่นปากกาใบบอด
มันกัด
มีแต่น้ำมันแหละ
11/2
บาทนี่ พักบัว ตีบอกปึกหลายเขียนให้เลย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะตัว
เขียนกระดานบทใหญ่เลย ตีไม่ออกเขียนให้เลย
เขียนใส่กระดานซ้ำฝาบัน
รออย่างครับ
ฮะ
รอความฝัน
เอาชู
บาทนี่
เอาชูหันมาทางนี้
บาทนี่
2091011/2
ตีว่าเป็นไร เขียนให้เลย
ออกแท้พี่น้อง
2091011
โชว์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 
สนับสนุนลอตเตอรี่เด้อ
สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ ระวัง ตัวทับเป็นเลขเจ็ดนั่นน่ะ
นะอย่าบาดจังสั่น
นั่นแล้ว
อย่าบาดจังสั่นสันสิเขาได้บ่ สันบ่มีคนเฝ้ายาย
มาที่นี่ ตั้งไว้เลย ตั้งไว้
จ้า
เอาถูกมาเขียนให้
ไหนไหนไม่ไหวไม่รู้คนทำไมล่ะเขามีใครอยู่
นะครับผมสรุปความฝันของปู่สถานธรรมพรหมปัญโยนะครับฝันเห็นรอ10นะครับ ปู่ก็นะครับที่ให้ไปให้นะครับผม020910แล้วก็บ้านเลขที่ 11/2ให้ทุกท่าน
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะ กันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ